เนี่ยเพิ่มขึ้นในกระแสเลือดก็มีส่วนช่วยเรื่องหัวใจใช่ไหมอันต่อมาเนี่ยนะครับเขามีความสามารถในการต้านเชื้อที่มีประสิทธิภาพมากนะฮะกรดลอริกตัวนี้นะนะฮะมีความสามารถในการต้านเชื้อแบคทีเรียต้านไวรัสต้านเชื้อราเห็นไหมครับแล้วก็ยังมีในนมแม่ซึ่งโครงสร้างของกรดลอริกเนี่ยนะมีอยู่ในนมแม่ทำให้เด็กมีภูมิต้านทานดีขึ้นในช่วงที่แรกคลอดนั่นเองนะครับนะและที่สำคัญ มันจะไปมีส่วนเกี่ยวข้องนะเนื่องจากมันเผาผลาญง่ายเพราะฉะนั้นมันเผาผลาญง่ายเนี่ยมันก็ไม่เป็นไขมันสะสมนะแล้วไม่หนำซ้ำเนี่ยยังมีคุณสมบัติในการไปทำให้ไขมันสีน้ำตาลฟังไปนะครับไขมันสีน้ำตาลเนี่ยมันเป็นไขมันที่มีในเด็กพออายุเยอะขึ้นมันลดจะลดลง เพราะฉะนั้นในเด็กในวัยรุ่นในสาวๆในหนุ่มๆเนี่ยจึงไม่อ้วนเพราะว่ากินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนเพราะว่าไขมันสีน้ำตาลเนี่ยมันจะไปกระตุ้นให้มีการเผาผลาญมากกว่าสะสม ในขณะที่ไขมันสีขาวเนี่ยมันสะสมลูกเดียวไขมันค่าใครจะแตะอย่าเอาไปไหนนะแต่ขณะที่ไขมันสีน้ำตาลเนี่ยมันจะเป็นตัวกระตุ้นการเผาผลาญดังนั้นเมื่อเราทานน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมันจะทำให้ประสิทธิภาพในการสร้างไขมันสีน้ำตาลเนี่ยเพิ่มขึ้นเห็นไหมกระบวนการเผาผลาญก็ดีขึ้นเห็นไหมมันคนอยากลดน้ำหนักเนี่ยทานไขมันมะพร้าวก็ได้ประโยชน์คนเป็นโรคหัวใจวันนี้นะณวันนี้นะงานวิจัยปัจจุบันนี้นะน่าจะดีกว่านะครับเพราะว่ามันเพิ่มไขมันชนิดดีคือ เอช ดี แอล นั่นเองนะครับนะลด เนี่ยต้านจุลชีพนะครับลดการสะสมของคราบพลักต่างๆเราจะเห็นว่า น้ำมันมะพร้าวมีหลายเกรดมากดังนั้นเกรดที่กินทั่วไปเนี่ยไม่ใช่เกรดที่เอามาผสมไม่เอามาผลิตอยู่ในนี้นะครับไม่ใช่เลยนะครับคนละอย่างกันในนี้เนี่ยเป็น น้ำมันมะพร้าวชนิดออร์แกนิกมาจากฟาร์มออร์แกนิกทั้งหมดมีกระบวนการผลิตที่ไม่ใช้ความร้อนเลยไม่ใช้สารเคมีเลยมันผลิตยากมากนะครับต้องมีการตกตะกอนเอาไว้เป็นหลายๆวันเพื่อให้มีการแยกชั้นของน้ำมันแล้วก็เอามากรองนะครับโดยที่ไม่ใช้สารเคมีนั้นกระบวนการก็ต้องพิถีพิถันอย่างมากแล้วครับเห็นไหมครับนี่เป็นสีวงกลมนี่คือเป็นชนิดของกรดไขมันที่เรานำมาใช้นะครับก็คือน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์สกัดเย็นแล้วก็เป็นเกษตรอินทรีย์เริ่มต้นตั้งแต่ปลูกตั้งแต่ ดูแลเก็บเกี่ยวเอามาผ่านกรรมวิธีทั้งหลาย นะครับเรามาดูนะครับนี่การควบคุมทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ยังมีสารนะครับสารฟีนอลิกสารฟลาโวนอยด์สารอัลคาลอยด์ซึ่งเป็นสารพฤกษเคมีในมะพร้าวอ้าวเราดูต่อนะครับ อ่าอันนี้เราก็จะเห็นว่า นะต้านอนุมูลอิสระนะครับปกป้องตับได้นะครับเพราะว่าตับไม่ต้องทำงานหนักไม่ต้องสร้างน้ำดีเยอะใช่ไหมตับที่กำลังอ่อนแอหลังผ่าตัดคนที่เป็นโรคตับยังต้องมาสร้างน้ำดีอีกยังต้องมาย่อยอาหารไขมันอีกเห็นไหมครับว่าทำไมเวลาคนเป็นโรคไวรัสบีตาเหลืองจากทำไมเขาค่อนข้างงดอาหารมันใช่ป่ะแต่เขาไม่งด มีเดียมเชนหรือกรดไขมันสายปานกลางเพราะว่าตับไม่ต้องทำงานหนักนั่นเองเขาก็จะทำให้ตับเราพักผ่อนได้พักผ่อนนะครับ นะดูแลเรื่องอาการปวดลดไข้นะครับแล้วก็ลดระดับความดันโลหิตด้วยส่วนเรื่องอัลไซเมอร์เนี่ยมันมีงานวิจัยที่น่าสนใจมากเดี๋ยววันหลังหมอเล่าให้ฟังนะครับอ่าเรามาดูนะครับอ่าเราเห็นว่าทั้งในการศึกษาในมนุษย์เนี่ยเยอะแยะเลยนะครับนะฮะก็จะมีพบว่าลดเส้นรอบพุงได้โอ้โห ตะกี้เนี่ยหมอเห็นหลายคนซ่อนลูกตาไว้เลยนะครับกลัวไปตรวจเครื่อง กลัวว่าไอ้ที่ฉันหลอกตัวเองว่าวันนี้ฉันยังหุ่นดีเนี่ยจริงๆแล้วมันมีอะไรที่ซ่อนอยู่เยอะแยะนะครับแล้วก็เพิ่มคอเลสเตอรอลดีก็คือ เอช ดี แอล ในคนไข้ที่เป็นโรคหัวใจรวม ทั้งผู้หญิงวัยก่อนหมดประจำเดือนด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มคุณภาพชีวิตสำหรับคนให้เคมีบำบัด นะครับเพราะว่าคนให้เคมีบำบัดเนี่ยมันย่อยไขมันไม่ได้เนื่องจากว่าเวลาได้เคมีบำบัดเนี่ยมันมีผลต่อตับทุกคน ถูกต้องไหมดังนั้นนี่ตับซึ่งกำลังอ่อนแออยู่แล้วยังเอางานหนักๆให้เขาทำไหวไหม ไม่ไหวใช่ไหมงั้นเราก็กินน้ำมันมะพร้าวแทนนะครับอ่าโอเคนะครับนะการศึกษาความปลอดภัยก็เยอะแยะเลยเอาล่ะครับนะเรายังสามารถที่จะกำจัดเชื้อในกระเพาะอาหารซึ่งจะเป็นสาเหตุทำให้เกิดมะเร็งแล้วก็โรคแผลในกระเพาะอาหารดังนี้ก็คนที่ปวดท้องเป็นเป็นให้หายเป็นโรคกระเพาะอาหารรักษาให้ไม่หายขาดก็สามารถรับประทานน้ำมันมะพร้าวได้นะครับสองแคปซูลพร้อมอาหารเช้าเย็น นะครับนะ จบแล้วนะครับเรามีงานรายงานเมื่อก่อนนี้มันไม่มีงานวิจัยเพราะเหตุว่าฝรั่งเนี่ยมันไม่มีมะพร้าวเป็นวัตถุดิบต่อไปนี้ตอนหลังจากนั้นมาปัจจุบันถึงได้มีงานวิจัยเปิดขึ้นนะครับวันนี้ก็พอจะสรุปได้ว่ารับประทานน้ำมันมะพร้าวนั้นไม่ได้มีผลเสียเหมือนการกินน้ำมันไขมันอิ่มตัวในกรดไขมันของ